ละครสั้นบายวารี
สุดกวนโบ
ไปได้เตรียมอาบน้ำ
เรื่องผมลืมไปเลยว่าเขาไม่ให้สาดน้ำ
เห็นตูดเหรอ
จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ <coughs> สาดน้ำด้วยค่ะสาดน้ำเลยครับขอสาดน้ำด้วยครับ
โทรศัพท์มีแต่เพื่อนๆว่ะ
อ่าทำไมไม่มีรถได้สาดน้ำเลย
ก็มีแต่เปียก
นี่
เพื่อนเพื่อนโทรศัพท์
พี่วิกกี้โกโกวาว่าเขา เขาน่าจะไปหยุดเล่นกันนะ
โกโกวา
โกโกวา
ค่าขนมเต็มเลย
ถ้าเขาไม่หยุดเล่นก็หยุดเล่นสงกรานต์สาดน้ำนี่ไง เอ๊ะแต่หนูเห็นเขาบอกว่าเขาห้ามสาดน้ำไม่ใช่เหรอ
ไปเดี๋ยวอาบน้ำกัน แป๊บๆก็จะเที่ยงแล้วเนี่ย
อืม
อ้าวบอกแล้วลูก
สงกรานต์อะไรห้ามสาดน้ำโอ้โห
ก็ไม่กินก็สายไงกินข้าวเช้าสาย
แล้วทำไมไม่มีรถได้สาดน้ำเลยล่ะเนี่ย
กินข้าวไปเลย
ฟ้าไหมจะลาจะน้องสงกรานต์แล้วรัก
ไม่ต้องกอด
โอ้ย ร้องเพลงไม่ค่อย
ไปซื้อเตี๋ยวห้อยขาไหม
ก็ ฟ้าไหมจะลา
เตี๋ยวห้อย
ไม่เห็นเตี๋ยวที่มันเป็นห้อยขาเลยคนไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขาตั้งค่ะ
จะน้องสงกรานต์ยังร้องกันยอยยอย ใครร้องเพลงอย่างนั้นล่ะเธอ
แม่ว่ามันช้า กว่าจะได้กิน
ก็เราร้องเพลงไม่เก่งละมั้ง
ถ้าจะกินนะไปแวะร้านนั้นน่ะจำได้ไหมที่
เขาเลยไม่ยอมให้พวกเราสาดน้ำกัน
ไอ้ตรงนี้ก็มันก็เปิดห้อยขานะ
ก็ใช่ไงตรงเนี้ยตรงสะโคเนี่ยใช่ไหม
เออใช่แล้วก็ไปตรงหนามจะไปทางแยกไทยโรจน์เนี่ย
จะบ้าเหรอ เด็กร้องเพลงไม่เก่งก็ยิ่งน่า
เออ
แล้วมีตลาดใหม่ตรงเนี้ยสมัยก่อนนะยายขี่เส้นเนี้ยสบายเดี๋ยวนี้โอ้
รักเลย แม่แม่แม่
ก็แหละถ้าไปก็ไปกิน
โห
ขอบคุณนะจ๊ะ
ตรงนั้นแหละ
ตรงตลาดใหม่ตรงนั้นันะรถโอ้โหน่ากลัว
เพื่อนร ก อืมฟ้าใหม่จะอยากจะยองสงกรานต์ยัง
เดี๋ยวนี้มีรถเมล์วิ่งไหมเส้น
ไม่มีเอ้ยมีแต่มันมีนะนะ
ยองยัง ยัง ยังจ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 ัง
รถเมล์แบบ
ไม่มีแล้ว
เหรอ
มันไม่มีคนขึ้น
ร้องเพลงอะไรของเธอเนี่ย
อ่ะแล้วคนที่เขาไม่มีรถเลย
ก็ต้องรอกัน
เฮ้ยโกโกวาว่า
ก็แท็กซี่
วันนี้มันเงียบเงียบนะ
ก็เล่าไปโรงพยาบาลทั้งทีต้องไปเช้าๆต้องมืดไปนั่งรอรถ
เฮ้ยมีนั่นไงรถรถรถเฮ้ยจ้า โอ้ยโควิด
แท็กซี่มันเยอะก็แท็กซี่เพราะว่ารถเมล์มันมีเฉพาะเช้าๆเย็นๆ
อะไรโควิดนะ เออ โกโกวาฟังไม่ทันอ่ะพี่วิกกี้ โกโกวาบ้าอะไรใส่หมวก
แล้วมันมา มันวิ่งเอามันวิ่งมานี่ทุกทีแล้วมันต่อเบอร์แท็กซี่ติดต่อแท็กซี่
ก็โกโกวา ก็ก็มันเข้ากันดีโกโกวาเลยไปเลือกชุดใส่อย่างเงี้ย
เขามีมอไซค์มีอะไรกันเหรอ ไม่ไม่ค่อยมาแล้ว
แม่จริงๆก็คนเราเนี่ยไม่มีรถเองขับรถเองไม่ได้นะพึ่งพาใส่คนอื่นนี่ลำบากนะ
ฟ้าใหม่จะลาจะนอโอ้ ย เราไป เดี๋ยวขอไปลำ
ขนาดพี่น้องมีรถกันทุกคนจะไปไหนก็ทุกทีอะ
เดี๋ยวเดินไปลำข้างหน้าก่อนนะ อย่านะ
ยาก
เดี๋ยวรถชน
แม่ยังไม่ได้กินชาเลยนะวันนี้อะ
โหล้อเล่นนะ
ถึงก็ อีวันนั้นที่ว่านะถึงก็โทรมาหายายร้องไห้อ่ะโทรร้องไห้เย็นเลยอะสะอื้นร้องไห้อ่ะ
ล้อเล่นนะเนาะล้อเล่นนะ เฮ้ย
โทรหาใครก็ไม่ว่างโทรหาใครก็ไม่ว่าง
ฟ้าใหม่จะลาจะนองสงกรานต์เราล่อง
อืม โทรมาหาเนี่ยก็เลยบอกว่าตัวเองนั่งมอเตอร์ไซค์ไหวไหม
ใช่
อยากเห็น
ไม่มีใครให้สาดน้ำเลยสาดน้ำหน่อยคร
ไหวก็ไม่ยอม เออก็เลยไปไปทำไมัก็ไป
บ
ยิ่งรัก
ไปก็
โอ๊ยทำไมไม่มีใคร
ตาย
หมอมิมหมอมิมก็บอกโอ้โหถ้าไม่ง่ายไม่ไม่สบายใจก็ไปโรงพยาบาลเลยนะพี่นนท์พาไปโรงพยาบาลเลยบอกว่า
ให้สาดน้ำสาดน้ำหน่อย วอลลี่กินเบียร์ไหม
มิมเองก็ไม่ฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกว่ามันใช่หรือไม่ใช่สิบนาทีก็ไม่ไง
อืมสาดน้ำหน่อยครับสาดน้ำหน่อย
เป็นอะไร
วิกกี้โกโกวาบอกแล้วว่า
เขาบอกว่าโรคพันโรคแล้วไปฉีดวัคซีนมาด้วยไงเราก็เลยนี่มันเป็นอะไรไง
ว่ามันไม่มี คนให้มาสาดน้ำมันโควิดไม่ใช่เหรอ
เวียนหัวบ้านหมุนอะไรของมันอุ้ย
จะบ้าเหรอโกโกวา
เลยพาไปกลับมานะหมอเขาก็ตรวจเขาบอกว่า
โควิดน่ะมันคืออะไรอ่ะพี่ไม่รู้จักเลยอ่ะเนาะลำไย
หมอรับประกันเลยอันนี้ไม่ใช่วัคซีนเขาบอก
ลำไยก็ไม่รู้จักเหมือนกันค่ะ
เป็นโรค เขาบอกเป็น
เอฟเฟกต์จากวัคซีน
ไม่มีเมาน้ำมาให้หน่อย
เขาบอกเป็นหินปูนเขาบอกเป็นหินปูนเกาะที่อะไรต้นอะไร
วันนี้โอน้ำให้หน่อย
นะ
พี่ฟ้องแล้วว่าน้องดื้อบ้าง
ต้อง ต้องทำให้มันหลุดเขาก็สอนบอกวิธีทำเนาะให้มัน
อ๋อ
หยิบหน่อย
หลุด
อะไร
น้ำ
อ๋อ
ถ้ามันหลุดมันก็หายถ้าไม่หลุดมันก็ไม่หายว่างั้นเนาะ
โห
ต้องทำให้มันหลุดว่างั้นเนาะเขาก็สอนวิธีทำมาให้ทางกายภาพอะนะ
โกโกวาบอกว่าโควิดน่ะมันก็คือตัวเชื้อโรคก็แหละไม่รู้จักหรอภาษาอังกฤษน่ะ
แล้วก็ เขาก็ไม่ได้ให้ยาอะไรเนาะและยายก็อดไม่ได้เนาะก็เลยเอายายานี้มาให้มันกินยาแก้เวียนนี่แหละ
ภาษาอังกฤษพี่ไม่รู้จักกับโกโกวา
คุณนึกก็คุณนิดก็เอามาที่เขาไปเอามาจากคลินิกอะนะเขาก็เอามาให้
ทำไมโกโกวาไปรู้จักได้ โกโกวาก็เคยไปเรียนภาษาอังกฤษไงพี่ไม่รู้จักเพราะพี่ไม่เคยเรียนภาษาอังกฤษโอ้โกโกวาก็ไม่สอนพี่นะ
บอกแม่ไปโรงพยาบาลไม่หาย มาหายตรงพวกกันรักษาเนี่ย รักษากันเอง
โอ้ ไม่มีคนเลยเหรอ อุตส่าห์
ว่าไม่รู้จะจะจองสการหน้า
โอ้โห
สองหนสามหนแล้ว
ว่า
ไม่ต้องเปิดเพลง
ว่าที่แรกว่ากลางคืน
ไม่ต้อง
แบบ
ไม่ต้องร้องเออมีไอเดียแล้วไม่ต้องร้องเพลงนี้ก็ได้
เจ็บหน้าอกมากอะไม่รู้ว่า เจ็บ เป็นกล้ามเนื้อแล้วเป็นหัวใจ
ร้องเพลงอื่นดีกว่า
โทรไปหาหมอเอิบตอนนั้นหมอเอิบอยู่นะหมอเอิบบอกไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เลยบอกว่าเผื่อมันเป็นเข้าบอกว่าเดี๋ยวมันจะเอาไม่ทันบอกว่าเนาะ
ว้า ยา ว้าฮ่าฮ่า ฮ่า
โอ้ฝนก็จะตกใครก็ไม่ว่างมาให้รถยนต์เขาก็มีกันแล้วไม่มีใคร
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยาก
พาไป
จะบ้าเหรอ
ใส่โกโกวาที่นี่ซื้อหนีดา
ขี่จักรยานมาหายายเนี่ยสามทุ่มกว่าเกือบสี่ทุ่มอ่ะ
โอ้มันมากเลยมันมากเลยเพื่อนมาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่นี่ซื้อหนีดา
ขี่มาเนี่ย มันพอขี่มาได้ก็เลยพามอไซค์มอเตอร์ไซค์เนี่ย หมอก็ไปตรวจเช็คเรียบร้อยเขาบอกไม่ใช่กล้ามเนื้อ
ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเย่ชุดโกโกวาสมัยโคตรเท่เอ้าเธอเป็นโกโกวาเธอไม่เต้นล่ะอ๋อก็มันไม่เข้ากันนี่นา
กล้ามเนื้อนะเราก็โล่งอกไปเนาะไม่ใช่หัวใจก็โล่งไป มันก็พูดนะบอกจะเป็นจะตายทีไรอะจะอาศัยมอเตอร์ไซค์เนี่ยรถยนต์ไม่เคยได้ก็
โกโกวากำลัง กำลังเต้น ก็โกโกวาก็กำลังเต้นอยู่นี่ไง
ทีไรก็
อ๋อป้า
บอก
มาแล้วลูกจ๋า สาดน้ำไม่ทันเลย
บอกน้ำมนต์ทุกที
มาแล้วลูกจ๋าให้ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ซื้อหนีได
แล้วก็ไม่ทิ้งยายเนี่ยขนาดมันไปตรวจไปเลยนะยายทำงานยุ่งกลัวจะไม่มีอะไรกินกลัวจะอด มีมะม่วงก็เอามาฝากมี
้ เฮ้ยอย่างนี้ก็ไม่ได้อะ
ขนาดมันไปงานเขามาเก็บ
ต้องเปิดเพลงนี้สิ
ไอ้ อะไรเว้ย มะขามป้อมมา
อ๋อ
สองสามลูกมันก็ยังมาแบ่งให้กิน
ขอโทษที่เขาไปเป็นมาริกินกองสนองกองแกงเฮ้ยมันเลิกคิดไปแล้ว
ไปบ้านเขาตัวข้างละไม้ตรงนั้นก่อชมพู่ก็มาสองสามลูกมันก็มาแบ่งให้กิน
ขอโทษที่เขาไปเป็นมาริกินกองสนองกองแกง
มันกลัวเรา ไม่มีแรงทำมาหากินบอกมัวแต่ทำงานไม่
<coughs> โอ๊ยเจ็บคอ
มัน
ทำมา
เพื่อน
ดูดิ
หากิน
เออก็ร้องไป
หน้าตาก็ขนมาเหมือนกันนี่ว่า
ขอโทษที่เขาไปเป็นมาริกินกองสนองกองแกงมันต้องมันเล็กมันปลองปองไปงอง
เดี๋ยวเอานั่นมาให้กินเดี๋ยวนี้มากินกลัว กลัว
เล่น
แงงงองแงง
ไม่มียา
ดูนี่
ในชีวิตเธอโอ๊ยเจ็บอ่ะมันกระแทก
ทำกินเดี๋ยวจะอดเดี๋ยวจะเป็นลมตาย
ก็อย่าสิโอ๊ย
เล่นนี่
ฉันจะทำไปต่อ
ครับ
ฟ้าใหม่จะได้จะนอนก็
ทำจากขวดน้ำและตัวผิวน้ำก็ดูดได้
จริงอ่ะ
เบา
นี่
ไหนวะเต้มันจะตกไหมล่ะ
ๆฟ้าใหม่
มันก็เป็นการประดิษฐ์อย่างหนึ่ง
มา ขอเธอที่เขาไปเป็น
เออ
มันช่างคิดของเขานะ
มาริกินกองสนองกองแกงมันมาเล็กปักปังปักไปงองแงงงองแง
เออนะยาย
นี่
ในชีวิตเธอ
มาคิดเนาะหน้าตาเป็นอย่างนี้ก็ความคิด
เฮ้ยเพื่อนขอเอาบ้างดิ
เฮ้ย
ขอโทษที่เขาไม่เป็นมาริกิกอกเสือน้องกองแกงมาลงมาลงมาไปลงมาแปงงองแงงงองแงง
ก็เหมือนก็เอาจิตไปรักษาเนาะ ถ้าไม่เป็นอย่างนี้ก็ไม่ให้แปดร้อย
เออ
ในชีวิตเธอขอโทษที่เขา
อย่างนี้ก็ให้แปดร้อยมัน
อย่ามวยกัน
ไม่เป็น
หายเนาะ
ไหม
มาริกิกองมาน้องกองแกงมาลงมาแงงมาไปลงปังแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ
มันไม่ ให้แปดร้อยเออก็ได้เงินเหมือนได้เงินใช้เปล่าอะไม่ฟรีๆอะ
นี่ลำไยกับพี่วิกกี้เล่นอะไร
เขาให้เนื่องในอะไร
ก็มันรักษาโรคจิตเวชอ่ะ
กันน่ะโอ้ก็อยากเต้นน่ะ
ก็เขา
อ๋อ
ก็อยากเต้นเรียนแบบดันลำไยบ้างอ่ะขอโทษที่เขาไม่เป็นมาริกิ
หมอเขาก็ทำไปว่าพิการทางจิตนี่ไง
เบียร์ใจใจ
กองเสือน้องกองแกงมาลงมาแงงมาไปลง
แต่ในทางปฏิบัติจริงๆมันก็ไม่
โชว์เบียร์
ปังแปง
ได้เป็นไร
ให้ดู
งองแงง
มัน
แล้ว
ค่ะ
ได้ตลอด
งงในชีวิต
นี่ค่ะ
ไปไหมหรือ
เธอ
เบียร์
ว่ามันขึ้น
ตลอดชีวิต
โกโกวาทำตามไหม
มันขึ้นเหมือนเบี้ย ยังชีพ
นี่
โก
เหมือน
ค่ะเบียร์
โกวาไม่ทำตามหรอกโกโกวาเป็น
ผู้สูงอายุนี่แหละไปตลอด
ขึ้นไหม
นี่ครับจู
เด็กเรีย
ต่อไปก็ขึ้น
โกโก
จูนี่
เป็น
โกโกวาเป็นเด็ก
ไม่ขึ้น
โชว์จู
ก็ถามว่าเขาขึ้นให้เอง
เรียบร้อยเอ
นะครับนี่ค่ะจู
ก็ขึ้นเหมือนคนอะไรนั่นแหละ
อ
ไม่ใช่ขึ้นตามอายุ
อืม
ขอสวัสดีค่ะไม่เป็นมาเลยกินก็ซื้อ
อ่าได้แปดร้อยก็ยังดีอ่ะเดี๋ยวพอ
แปดร้อยก็ยังดีซื้อ
ไม่
เดี๋ยวพอหกสิบก็ได้หกร้อยอ่ะ
น้ำปูน้ำปลาซื้อ
วันนี้วันนี้กินเบียร์
ค่ะ วัด พี่เบื่อแล้วพี่จะไปเล่นที่อื่นละ
ก็ถึงบอกเออมันก็วิคิดเป็นรักษากันเพราะมันก็ไม่มีใครดูแล
ไม่ต้อง
ก็ชวนเด็ก
อะไร
เอาไปเป็น
แกไม่เป็น
ลูกมันก็ยังไม่มีเมียก็ไม่เป็นไรถ้ามีเมียเข้าก็ไม่รู้ยังไง
มาเลยกินกองสนองกองแกงมันมันมักปลองปังแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ
ไปตอนที่อยู่ไอออยมั้ง
วันจะตายที่
นายสอง
เมียมันก็จะ
บอก
คนเล่นอะไรกันน่ะ
ตาย
ใช่แล้วเล่นอะไรกันเหรอทำไม
ก็ไม่มีเงินเนาะเอาเงินตัวเองนะกินเอาให้เงินเมียนะเก็บที่ไหนได้ก็เก็บเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องก็หมด
โอ้โห ดูสิเลียนแบบกันโอ้ ย ฉันอยาก
อ๋อ
แล้วก็กินก็ตัวเอง
ทำอะไรว้าย ไม่ได้นะเนี่
แบบ
เขาก็
ย
นี้ล่ะ
มีตายใหม่จะดีกว่าเขาก็เลิกก็พอ
ก็ดูด ก็ตั้นไม่ได้ ก็ดูดไม่ได้ด้วย นี่ยังมัวเห็น
เราก็จะว่าเขาก็ว่า
ยังมัวเห็นว่าดูด
ไอ้
ก็เอาเนาะสังคม
น้ำไหม
ไปตรวจรอบเมืองดีกว่า
ทุกวันนี้เนาะ คนเรามันก็ต้องหาสิ่งที่ดีกว่าเนาะ
ฉันคือแมวที่อยู่ที่สวนสนุก
ยังม้วน เห็นว่าดูดน้ำไหม
ไปกระโดดไปที่สนามเด็กเล่นเลยว้าว ถึงแล้วเอ๊ะ
วาย แตกแล้ว
นี่มันทำอะไรกันเนี่ย
แตกไปแล้วแตกแล้ว
โอ้โห เด็กๆโอ้โหมาสาดน้ำด้วยเหรอโอ้ขอสาดน้ำหน่อย
คีรินได้เข้าไปดูห้องยายแป๊วปะ ได้เข้าไปดูในห้องยายแป๊วไม่มีอะไรมั่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเปียกไปหมดแล้วเนี่ยโอ้ยพวกแก๊งเด็กๆนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
หนูสำรวจยัง หนูสำรวจดูห้องห้องยายแป๊วหนูสำรวจยังคะ
ยังเลย
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยโอ้ย
อาเจียน
เฮ้ย
ดูสิมีอะไรมั่งดูสำรวจดิ
ดูสิคนอื่นเขาไม่เห็นสาดเลยเฮ้ย
เปิดไฟด้วย
โอ้ เด็กพวกนี้มันชอบสาดน้ำเว้ยไม่ไหวละกลับที่เดิมดีกว่าวิว
โอ้ทีนี้ก็ไปนอนห้องนี้ก็ดีนะตอนแรกแต่ตอนแรกอ่ะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ค่อยจะดีเหมือนห้อง
เฮ้ย
จะร้อนไหมล่ะ
เด็กอะไรสาดน้ำโควิดเยอะ
ห้องนี้มันโคตรเย็น
อืม
ไม่ใช่หรอ
เปิดพัดลมก็เย็นเพราะว่า
เฮ้ย
ตอนเช้ามันถูกแดดตรงนี้แล้วมันจะไม่แดดไม่แรงใช่ไหมพอค่อย
เออ
เห็นไหมเมื่อกี้คุณ
ตรงนี้ก็ลมไม้พอคอยตรงนี้มันก็ไอตัวบ้านอย่างเงี้ยมันบัง
ตัวบ้านบัง
คุณแมวน่ะเขาอะมา
แล้วก็
มาบอกเราเขาอะ
ตาย อยู่ห้องเมียก็เข้าใจ
กลัวเราใหญ่เลยนะเราก็เขาไม่ยืนงงใหญ่เลยนะ
ไม่ร้อน
ดูสิเขากลัวพวกเราโกโกวาทำตามสิเฮ้ยอยากให้โกโกวาทำตามโกโกวาทำตามก็ได้
เยี่ยม
มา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 โกโกวาเขาไม่ได้เต้นอย่างนั้นกันโอ้ก็โกโกวาไม่รู้
เอามาเลยกินข้าว ดีใจนะยายแปวมาอยู่เนี่ยก็มีห้องส่วนตัวส่วนตัวไม่ใช่จะมากางมุ้ง
โอ๊ยเจ็บ
โอ้ดี
นอนเรียงเป็นตัด
โก
อยู่เป็นตัดเป็นสวนมีส่วน
เฮ้ยเจ็บ
ห้องอย่างดี
ตัวห้องดีห้องยายทวด
โอ๊ย
ไว้
โอ๊ยทำกันทุกคนดีไหมเนี่ยโอ๊ยมา
หวาเดี๋ยวมันหกเออ
แล้วมันไม่ค่อยร้อน
กันสามคนแล้ว
ก็
ห้องนั้นน่ะ
เนี่ยโอ๊ย
มันคือเบียร์ขนวัด
เฮ้ย
แล้วทำไมไม่มีไม่กินเบียร์
อ่าโอกาสหน้าเชิญใหม่นะจ๊ะ โอเคครับ
ปกติแม่ก็ไม่กินอยู่แล้วมีมุ้งมีมุ้งลงมุ้งลวดมี
อืม ไปดีกว่า ขอสวัสดีเขาไปเป็นไม่กินกองสนองกองแกงมาลงมาดังปังปังปังแดงงงงงงงชีวิตเธอเอ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ยายเอาผ้าม่านข้างบนมาติดให้อีกด้วยนะชอบใหญ่เลย ดีอย่างดีนะ
เอ๊ะ
อยากกินเบียร์
เออ
เอ๊ะ
ไอ้โจ๊กมันมาเห็นก็จึงชอบไง
อะไรตรงนั้น
นางมนดูแลแม่อย่างดี
เอ๊ะ นี่มันแก๊งเด็กๆอีกแล้วเหรอ
มันคงชอบของอันเล็กๆนะไม่ชานวางของแลดูนะมันไอ้ที่บ้านมีมันเป็นไอ้ที่เป็น
ทำอะไรกันนะ เด็ กๆ
เอา
มานั่งไง
ขอสวัสดีเขาไปเป็นไม่ได้กินกองสนองแกงมันลงมาดังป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 ัง
ไปเรียงรถเนาะ วัดเอาไปเรียงรถดีไหม
เอาไปได้บ้างเอาไปได้ก็เอาไปสิยายให้อันนึง
ว่าไงครับพี่ชาย มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
อะไร
ก็ไปนอนบนนั้นนะเวลาขึ้นรถไปก็นอนบนแคร่เราไปเนี่ย
ก็มาสาดน้ำนี่ค่ะพี่ชายอยากโดนสาดน้ำเหรอไปเป็นเพื่อนสาด
พับเบาะ
เออ
น้ำ
อะไร
ก็นั่งไปบนนี้แทน
อะไร พ่อ
พับเบาะให้เป็นแนวราบ
อะไรในรถ
นะ
ทำอะไรในรถ
ไปเป็นเพื่อนสาดน้ำ
เนี่ยเนี่ยเอาไปเรียงรถดีไหมดีไหมเอาไปเรียงเอารถไปเรียงเป็นชั้นชั้นชั้นดีไหม
ไปไปไปสาดน้ำเป็นเพื่อน
ถ้ามันมีความจำเป็นต้องเอาไปจริงๆ
เลยฉันสาดเองฉันสาดเองอะ
อืม
มา
ไม่ใช่จำเป็นเลย
ขอสาดหน่อย
จะแบบเอบาโอจะติดโคช
เออถ้ามันใกล้ๆมันไม่ทรมาน
ขอสาดหน่อยอู้หู
ก็มาไปได้นี่มัน
หู
ร้อง
ไกลโอ้โห
นาย
ร้อง
จะลงทุนขนาดนั้นไม่คุ้มก็
มานายมาสาดฉันปะ
นั่งทนทุกข์ไป
ไม่อ่ะ
ยายก็ว่าจะทำอีกนะมายังมีอยู่นั่นนะกองยัดยัดเข้าไปน่ะ
มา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 
อ่า
แล้วก็บนโน่นนะบนเพิงที่เก็บข้าวปลูกน่ะ
ยายไปเปิด
มาสาดน้ำด้วยค่ะ
แต่ยายไม่มีเวลาทำ
เฮ้ยห้องอย่างสกปรกเลย
สาดน้ำด้วยค่ะสาดน้ำด้วยค่ะ
แล้วไหนห้องใหญ่
เอ๊ะ เฮ้ย
หลานชายบอกอยู่ข้าง
เฮ้ยอย่าสาดนะอย่าสาด
ยายนอนข้างบนที่หนูไปดูเมื่อเช้าไงที่มีมุ้งนั่นไง
อยู่ข้างบน
อย่าสาดมันไม่ดีโกโกวาว่า
ยายนอนข้างบนที่มีมุ้งนั่นไง
ไปเจอบ้านพักปะลิ่ง
กว่าว่า
ไอ้ตรงก๊อกน้ำ
น้องเนาะเด็กๆรู้ไหม
ใบมงใบไม้ลงไปเที่ยว
อะไรเหรอครับพี่ชาย
โอ้ยยังสกปรกเลยละยาขำใหญ่เลย
อะไรเหรอคะพี่ชาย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 
บ้านมึงเขียนจ้อง ดูดูคนมันด้านนะ
ยุ่งอะไรกับไอ้จู่จังเนี่ยเฮ้อ
พอดี พอดีว่า
ตัดออกจะดีมั้ง
เฮ้อ
พอดีว่า
ทำไอ้จี้ไปเลย
ไม่อยากมีใช่ไหม
ตัดออกทำไอ้จี้ไปเลยนะจะได้เหมือนของพี่วลี
บอกว่าห้องนี้ไม่สกปรก
พอดีว่า พอดีว่า
ขี้กระจกข้างหลังเลยกว่า
พอดีว่าพวกนี้ก็จะมารบกวนอะรบกวนอะไรเหรอครับ
มันจกอะไรแล้วมันมีขี้กระจก
ก็คือเขาอะห้ามสาดน้ำไม่ใช่หรอเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วน้องๆก็มาสาดน้ำเนี่ยโอ้ยเขาห้ามสาดน้ำโอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาสาดอะไรตรงนี้เอ
เออแต่เจ๊แปลอยู่ก็เช็ดถูทุกวันของเขาน่าถูทุกวันแล้วเด็กจ้องของเขา แต่ฉันพากินเลี้ยวกินฉันไม่ค่อยเช็ดนะ เขาก็สองสามวันเขาก็ซักสอง้สามวันเขาก็ซักอุ้ยเขาทำของเขาอย่างดีเป็นซัดเป็นสวนของเขาน่ะ
ย เด็กพวกนี้ เด็กพวกนี้นี่
พอไปเก็บ เสื้อผ้าเก็บอะไร
มันโค วิด
พัดลมพัดลมเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็เอามาเช็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็เอามาเช็ด
มันโค วิดรู้ไหม เห็นไหมโกโกวาบอกบอกแล้ว
อันนี้เหมือนจริงเลย
จริง
ก็ไม่เชื่อโกโกวาเฮ้ย
ก็ของจริงดิ
มารูปมาคำ
เฮ้ยทำไมไม่เชื่อโกโกวาล่ะเนี่ย
มารูปมาคำเท่อะ
อันนี้เห็นว่าสีแข็งผู้เล็ก
หัวเจ้าของนี่นะ
โกวา
ยูวัน
โกโกวา
ยูวัน
ครับ
โกวาแล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เออ น้องโกโกวาเก่งมากโอ้ย
ไม่เอาไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอก
เขาจะจุ๊บพ่อ
ไปบอกเพื่อนๆสิ
จุ๊บเฉย
มันเลียมันแตลบ
เนี่ยไม่ยอมเชื่อโกโกวา
ๆอืม
โหเนี่ย
เดี๋ยวก็อาบน้ำแต่รังเกียจลูก
ห้ามสาดน้ำเดี๋ยวขอวางกระเป๋าก่อน
ไม่ใช่กลัวลูกติดเชื้อโรค
ห้ามสาดน้ำแล้วก็ยังจะไปสาดให้
เออพอแล้ว
เด็กสมัยนี้ไม่รู้เรื่อง
เขารักพ่อกันแหละพ่อเป็นอย่างนี้แหละ
เอ้าพวกเราผิดเฉย
เขาถึงรักแม่มากกว่า
สำหรับเรื่องนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ไม่พ่อนะห่วงเขามากกว่าเด้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้
มันก็ไม่
อ้าวดมตูดดมเต้าดมตูดดมเต้า
คลิปนี้ด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บๆไปแล้ว